หลังจากที่ Boyfriend โน้มน้าว Pico จนสำเร็จ Boyfriend ก็ทำการให้ Pico เนี่ยคอยเฝ้าบังเกอร์เอาไว้ในขณะที่เขาไม่อยู่ เนี่ยมีการคิดถึง Pico ตลอดเวลา หลังจากเขาออกมาจากบังเกอร์เขาจะต้องมุ่งหน้าเข้าเมือง แต่ว่าหนทางที่เขาเดินทางนั้นเขาจะต้องผ่านป่าแห่งนี้ซะก่อน แต่เขาก็ได้พบกับใครบางคนที่เขาแคร์ที่สุดในชีวิต กะกะกะ Girlfriend เออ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  นี่มันคือความผิดของฉัน ฉันไม่น่าปล่อยเธอทิ้งอยู่ภายนอกแบบนี้เลยในเวลาที่เธอต้องการฉันมากที่สุด เอ้า Boyfriend ทิ้ง Girlfriend เหรอ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้ที่พี่พลหยิบมาให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า The Vivian Plague หรือว่าโรคระบาด Vivian นะฮะ ซึ่งอันนี้มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Girlfriend.exe นะฮะ ใช่แล้วครับผมในที่สุดความ exe อันนี้ก็ลามมาถึงตัว Girlfriend จนได้นะฮะ ซึ่งอันนี้มันออกแนวแบบเรื่องซอมบี้ซอมบี้หน่อยนะเนื้อเรื่องเกริ่นนำก็คือตอนนี้โรคระบาดเนี่ยมันได้ลามมาถึงโลก Friday Night Funkin' Universe นะฮะ ซึ่งโรคระบาดนี้นะฮะมันค่อนข้างลามอย่างรวดเร็วนะ ในที่สุด Boyfriend Pico Skid และอื่นๆนะฮะก็ต้องซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์หลุมหลบภัยนะครับ แต่ว่าทีนี้อาหารมันหมดไงเขาก็เลยต้องทำการออกจากบังเกอร์ไปนะฮะเพื่อตามหาอาหารและทีนี้เขาก็ได้เซอร์ไพรส์ไปเจอ Girlfriend นั่นเองครับอ่ะในเรื่องเกริ่นนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพื่อไม่เป็นการ spoil เดี๋ยวเราไปดูในตัว mod กันเลยครับผมไป ถ้าเกิดดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ชอบอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ดูสิครับฉากนี้เห็นไหม Boyfriend ออกไปเจอแบบตึกซากปรักหักพังอะไรอย่างนี้อ่าโลกนี้เหมือนโลกซอมบี้โรคระบาดนะฮะแล้วพอเราเข้ามาใน Story Mode ปุ๊บเราจะเห็นว่า Boyfriend เนี่ยอยู่ท่ามกลางป่าไม้แล้วก็อยู่ใน week ที่หนึ่งพบกับด่านที่มีชื่อว่า Your Weakness is your love จุดอ่อนของแก ก็คือความรักของแกนั่นเอง เอาอ่ะ มาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ระดับ hard เอ้ย กด enter แล้วเป็นหน้าบูดด้วย ในหลุมหลบภัยแห่งนี้ อาหารมันกำลังจะหมดไป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องตัดสินใจว่าจะส่งใครไปเพื่อทำการหาอาหารจากภายนอกบังเกอร์แห่งนี้ Pico บอกว่าเขาขอเป็นอาสาสมัครออกไปหาอาหารให้ทุกคน แต่ Boyfriend ทำการโน้มน้าวว่าเขาจะต้องออกไปเองไม่ใช่ Pico มีชูนิ้วด้วย หลังจากที่ Boyfriend โน้มน้าว Pico จนสำเร็จ Boyfriend ก็ทำการให้ Pico เนี่ยคอยเฝ้าบังเกอร์เอาไว้ในขณะที่เขาไม่อยู่ เนี่ยมีการคิดถึง Pico ตลอดเวลา หลังจากเขาออกมาจากบังเกอร์เขาจะต้องมุ่งหน้าเข้าเมือง แต่ว่าหนทางที่เขาเดินทางนั้นเขาจะต้องผ่านป่าแห่งนี้ซะก่อน แต่เขาก็ได้พบกับใครบางคนที่เขาแคร์ที่สุดในชีวิต เอาว่ะ ซีรีส์จัดเต็ม เฮ้ย oh my god ทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็น Girlfriend แล้วถือมือใครอยู่ด้วย อย่าบอกนะมือตัวเอง แมนโลกภายนอกตอนนี้มันช่างหนาวเหน็บซะเหลือเกิน เอา Boyfriend เวอร์ชันนี้พูดแบบภาษาคนนะฮะไม่ใช่ภาษาบีบละ เออ ตัวเมืองมันไม่น่าจะห่างไกลจากตรงนี้นักนะ มันน่าจะอยู่ใต้เส้นทางนี้นะ ฮะ ว่าแต่นั่นมันเสียงอะไรกันน่ะ กะกะกะ Girlfriend เออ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  Oh my god นี่มันคือความผิดของฉัน ฉันไม่น่าปล่อยเธอทิ้งอยู่ภายนอกแบบนี้เลยในเวลาที่เธอต้องการฉันมากที่สุด เอ้า boyfriend ทิ้ง girlfriend เหรอ ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ได้ยินฉันแล้ว แต่ฉันขอโทษนะ ฉันมันเป็นแค่คนขี้ขลาดคนหนึ่งเท่านั้น
Three, two, one,
Oh my god ถือมือตัวเองจริงด้วยอ่ะ อย่างหลอน เอ้ย น่ากลัวจังเลย อยู่ในป่าลึกด้วยใช่ไหม Girlfriend บอกว่า <laughs> Boyfriend ไปอยู่กับ Girlfriend ซะดีๆนะ ทิ้งฉันอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายได้ยังไงใช่ไหม ความรักมา มีเสียงกรี๊ดด้วย Oh my god เออ Boyfriend ล้วงกระเป๋าด้วยนะ ไม่ถือไมค์โอ้โห โหดจัง ไม่ใช่ลูกศรนะหมายถึง girlfriend อะ <laughs> เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ ร้องเพลงกันดังขนาดนี้เดี๋ยวฝูงซอมบี้ก็มากินหรอกใช่ไหม เออ เขารีมิกเสียงกรี๊ดเข้ามาเรื่อยๆนะ สร้างความหลอน <laughs> เออ มา เย้เออ รัวๆไป ได้อยู่ได้อยู่ เออ มา เย้เพลงไม่ได้ยากมากนะฮะ สบายๆไปเพลงแรก นั่นคือเสียงกรี๊ด Girlfriend หรือไง <laughs> ใส่เสียงกรี๊ดมาซะหลอนเลย เฮ้อถอนหายใจหนึ่งเฮือก อย่างน้อยตอนนี้ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งนี้นะ อะไรอ่ะ โอ้โหอย่างน้อยฉันก็ได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่งหลังจากเวลาผ่านมาสักพัก Boyfriend นี่ไม่ค่อยเลย ถึงแม้ว่าเธอจะตายไปแล้วนะ แต่ว่าฉันน่ะยอมทำอะไรก็ตามที่จะได้พบเธออีกครั้งนะ Girlfriend เออเจอฉันแบบนี้เข้ามากอดฉันสิจ๊ะ เออเอาจริงเหรอ Girlfriend Boyfriend <laughs> คิดนะฮะ ถึงแม้ว่าฉันจะรักเธอมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ฉันควรจะหาทางหนีจากเธอก่อน อ้าว <laughs> อย่างวะ
Three, two, one, go!
Girlfriend เลย น่าสงสาร Boyfriend บอกฉันขอรักตัวเองก่อนนะตอนนี้ เอามา กระโดดกัดคอเลย Girlfriend เออ เออทำเพลงแบบหลอนๆนะ เอาว่ะ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย โอ้โอ้โอ้หือเกือบพลาด เออได้อยู่ได้อยู่ จัดไป ได้อยู่ได้อยู่ มันๆไปเพลงนี้ รัวๆ <laughs> สรุป boyfriend นี่หาทางหนีได้ไงเนี่ย Boyfriend ใจร้ายนะทิ้ง girlfriend เฉยเลยทำไมไม่ไปอยู่กับ girlfriend กระโดดกอด ทำอะไรกัน <laughs> อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใครยิง Pico เหรอ Pico ออกมาช่วยว่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้ไม่นะฉันพลาด พลาดยิง boyfriend หรือ girlfriend เดี๋ยวก่อน Pico นายมาทำอะไรที่นี่ฮะ Pico นายต้องเฝ้าดูแลหลุมหลบภัยของพวกเราไม่ใช่หรอในขณะที่ฉันไม่อยู่อ่ะ ใจเย็นก่อนนะเพื่อนตอนนี้ฉันให้บลูเบอรี่อ่ะเฝ้าดูไปก่อน เอาจริงดิ เจ้านั่นมันเป็นหุ่นหมาฮิวแมนอยด์สีฟ้านะทำไมนายถึงเชื่อใจมันน่ะ โหเพื่อนตอนนี้เรามาโฟกัสปัญหาข้างหน้าเรากันก่อนดีกว่าไหมนั่นน่ะเธอน่ะจะกินหัวพวกเราละ อย่ายิงเธอเธอคือ Girlfriend ของฉัน ใจเย็นเพื่อนตอนนี้เธอเป็นเพียงแค่ซอมบี้กลายร่าง นายไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้หรอก ตอนนั้นฉันพยายามช่วยเนเน่นะแต่ว่านายก็รู้ว่ามันน่ะไปได้ไม่ค่อยสวยเลย ฮะมันเกิดอะไรขึ้นหรอ ตอนนั้นน่ะมันมากันมากมายเลย และสิ่งที่ฉันได้ยินตอนนั้นนะก็มีเพียงแค่เสียงกรีดร้องของเธอด้วยความเจ็บปวด จนทุกวันนี้เสียงกรีดร้องของเธอมันยังหลอกหลอนฉันจนถึงทุกวันนี้เลย แต่ว่านั่นมันคืออดีตนายจะต้องกล้ำกลืนฝืนทนมันนะ และนอกจากนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ภายใต้อวสานของโลกยังไงก็ตามหนึ่งในพวกเราอ่ะก็คงตายในสักวันหนึ่งเออใช่แต่ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ ตอนนี้เรามาจัดการเธอก่อน เออก็ก็ก็ได้ฉันว่านะ
Three, two, one, go!
Pico มาช่วยลุม Girlfriend เออมา เอ้ยเอาว่ะ มา โอ้โหคราวนี้ดันหลอดเลือดด้วยนะ โอ้โห Girlfriend จะดันเลือดเราหมดตลอดเลย เอ้ย Pico มาละ เฮ้ยเพลงนี้กดสนุกนะฮะ เออจัดไป ได้อยู่ได้อยู่ เออ เฮ้ยเอาว่ะ เย่ เออ เฮ้ย เอาว่ะ ชักปืน ยิงเหรอ เฮ้ย Boyfriend ร้องไห้ด้วย อย่านะ ไม่ เฮ้ย หลบไป Boyfriend Pico จัดการเอง Pico อย่า Girlfriend ไม่นะ อึก เอาอะ to be continue ไม่ให้เราดูด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า อันนี้ก็เป็นเครดิตเหล่าผู้พัฒนานะฮะทำไมเอา Boyfriend ไร้หน้ามาหมุนติ้วอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ พี่มองว่าเขามีเนื้อเรื่องที่แบบดูน่าสนใจดี สร้างความแปลกใหม่ให้กับ mod Friday Night Funkin' นะฮะ เอ๊ะดูเป็นเนื้อเรื่องนะ แบบคล้ายๆ The Walking Dead อะไรอย่างงี้ ก็ชอบนะฮะ อยากให้มี week ต่อๆไปนะ ดูเขาปูทางมาขนาดนี้น่าจะมี week ต่อๆไปนะครับ อ่ะสำหรับ Story Mode ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราแวะไปดูหน้า Free Play กันหน่อยนะ ไหนมี สาม เพลงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันดีกว่านะครับ อ่ะ เริ่มจาก Boyfriend คนเดียวก่อนนะ ว่าฉากตายเป็นยังไง เรามาดูตอน Boyfriend พลาดด้วยนะ เอื้อ โอ้โห ตายก็เป็นฉากตายแบบเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูฉากตายตอนที่มี Pico ด้วยนะ อ่า Pico พลาดไม่มีนะฮะ แล้วฉากตายก็เป็นฉากตายแบบ Boyfriend นะครับผม อ่ะ เผื่อน้องๆถามนะ สำหรับ mod นี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ มีทั้งหมด สาม เพลงนะฮะ มันๆกันไปกับแอนิเมชันแล้วก็ cutscene ที่เขาค่อนข้างทำได้ดีนะฮะ แล้วพี่ก็รอเลยนะว่าอยากให้มี week ต่อๆไปนะฮะ ดูเนื้อเรื่องน่าติดตามดี อารมณ์แบบเหมือนดูซีรีส์ซอมบี้อยู่อะไรประมาณนี้ แต่น่าสงสาร Girlfriend นะ โดน Boyfriend ทิ้งอ่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องราวตอนต้นเป็นยังไงนะ แต่พี่คิดว่า Boyfriend คงไม่ได้ตั้งใจทิ้งหรอก มันคงเหตุการณ์พาไปแล้วแล้วคงอยู่ห่างไกลกันเกินไป แล้วก็ฝูงซอมบี้น่าจะมากันแบบมากมายเกินไปนะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ